สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ยามค่ำยามแลงคือเก่าครับ พ้อกับ baoUbon คือเก่าครับผม มื้อนี้ได้หยังกินข้าวแลงน้อครับ มื้อนี้ baoUbon มีตำบักหุ่งคือเก่าครับพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้องเผ็ดๆแนวกินกับก็มีหอยครับพี่น้อง หอยแมงภู่ครับผมแล้วก็บักเขือ บักแตง แล้วก็ ส้มหมูครับพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> แล้วก็ผักบุ้งครับผมเก็บจากหนองสามาครับพี่น้อง มาครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม มาครับผมมาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้รู้สึกว่ามือหนักไปนิดหน่อยพี่น้อง หนักไปทางชูรส <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ส้มพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเอง น้ำบักหุ่ง เขือใหญ่ครับพี่น้อง จากสวนปลูกเองแซ่บเองคือกันครับพี่น้อง <laughs> ผักบุ้งจากน้องสาครับผม เก็บเอง ผักบุ้งธรรมชาติครับผม ปลอดปลอดสารพิษ <laughs> อืม โอ้ยเผ็ดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเผ็ดแล้วพี่น้องบ่ไหว อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมักก็ไลค์ ถึงใจก็แชร์ครับผมหรือติชม อันใดบ่ดีบ่งามก็คอมเมนต์เลยครับผม สำหรับวาจากิริยามารยาทอันใด บ่ดีบ่งามก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ขอบคุณเลยนะครับพี่น้องที่ติดตามรับฟังรับชมขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมสวัสดีครับ